สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้สองป้าสะพายเป้ ช่วงพาเที่ยว จะพามาสู่โอโซน อากาศดีๆที่หมู่บ้านคีรีวง เป็นหมู่บ้านเล็กๆ เชิงเขาหลวง เดิมชื่อบ้านขุนน้ำ เพราะอยู่ใกล้กับต้นน้ำเขาหลวง ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นหมู่บ้านคีรีวง หมายความว่าหมู่บ้านที่อยู่ภายในวงล้อมของภูเขา ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งอากาศที่ดีที่สุดของประเทศไทย ตั้งอยู่ที่ตำบลกำโลน อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่นี่ยังมีที่พักที่เป็นแบบโฮมสเตย์และรีสอร์ท แนะนำว่าใครจะมาเที่ยวที่นี่ช่วงวันหยุดควรจองที่พักก่อนจ้า ช่วงนี้เราจะเห็นรถเก็บผลไม้มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างด้วยตะกร้าใบใหญ่ ขึ้นไปเก็บผลไม้ตามภูเขาซึ่งมีความลาดชัน วิวสวยบรรยากาศดี ถ้าใครมีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะ อาชีพหลักของชาวบ้านที่นี่ก็คือการทำเกษตร ช่วงเดือนกรกฎาถึงเดือนตุลาคมเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีผลไม้ อย่างเช่นเงาะ มังคุด ทุเรียน และลองกอง มีให้เลือกสรรมากมาย ซื้อจากแหล่งต้นกำเนิดได้เลย สายกินไม่ควรพลาดเด็ดขาด จากที่ป้าได้มาสูดโอโซนที่หมู่บ้านคีรีวง ยอมรับเลยค่ะ อากาศดีจริงๆ ต้องมีครั้งที่สองแน่นอน แล้วเจอกัน นอกจากนี้ที่นี่ยังมีศูนย์เรียนรู้กลุ่มมัดย้อมผ้าบาติก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในพร้อมกันเลย อันนี้ใช้เวลานานแค่ไหนอะคะ
ประมาณ1 วันค่ะ ได้หลงป้าถ้าเดี๋ยวโมง
เนี่ยก็ต้มอยู่อย่างเงี้ย1 วัน
ค่ะ เนี่ยตำเมื่อวานเป็นอย่างนี้กันเราไปบอกเรื่องอะไรด้วย
อันนี้คือมีอะไรบ้างนะ
อันนี้หมายขนุนค่ะกับใบอุกวาง
ใบไม้ขนุนกับอะไรนะ
ใบอุกวาง
ใบหูกวาง
ค่ะ
อ๋อ
ใบเขียวเรื่อง
สีเขียวเหลืองอันนั้นน่ะเหรอ
ค่ะ นี่กวางเนี่ยใบมังคุด ใบมังคุดรสได้ที่ ชมพูใบมังคุด แห้งได้ที่ส้ม อันนี้ไม้ลำโพง
ไม้ขนุน
ลำโพงได้ที่น้ำตาล
อ๋อ ไม้ขนุนเขียวเหลือง ต้มไปวัน อันนี้เป็นไม้ไผ่ที่เอามาประกบกัน ไปหนีบผ้าไว้ แล้วก็จะได้เป็นจุดขาวๆในผ้าเนี่ยค่ะ ตามรูปแบบนี้ ที่เป็นจุดขาวๆนี่คือใช้ตัวไม้ไผ่หนีบไว้ ขั้นตอนนี้เป็นการลงลายบนผ้า อันนี้ไม่มีลวดลายที่ตายตัวนะคะ ถามจาก น้อง เขาบอกว่าทำตามความรู้สึก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
ไม่ลองเลยก็จะพวกแขนใหญ่